แต่ผมไม่ค่อยยัดเยียดให้ลูกค้าก็คือ เดี๋ยวติดฟังเสียงดูคู่กันเลยครับ ว่าชอบตัวไหน
ก็คือของทุกชิ้นที่อยู่ในตัวเครื่องครับผมรับประกันให้1 เดือนอยู่แล้ว
ครับ ก็เหมือนกับคันนี้พี่คือ
อ่า
ก็วางเสร็จออกไปวิ่งงานเนี่ยคือหลังจากเริ่มใช้งานผมรับประกันให้1
อ่า
เดือนครับมีปัญหา
ทุกชิ้นเลย
ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นไดสตาร์ทไดชาร์จเนี่ยพวกเนี้ย ปกติถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะเขาไม่ได้รับประกันเขาจะรับประกันแค่ข้อเสื้อฝาแต่ผมรับประกันเนี่ยไดชาร์จไดสตาร์ทให้ด้วยไปถึงภายใน1 เดือนถ้าไดชาร์จพังไม่ชาร์จผมก็เคลมให้ครับ ไม่ได้คิดเงินลูกค้าเพิ่มก็เคลมให้ครับ ถูกใจไหมครับ
อะไรอ่ะ เปิดดิ
แรงกว่าตัวเดิมแน่นอนครับ
ครับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เอา 6D 15 ลง
มีอะไรร่วงไหมพี่ไม่
เอา 6M60 240 แรงม้าขึ้นแทนนะครับ
ไอ้อ้วนยกหัวดิ
เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนว่า
โอ้โห รุ่นนี้กูยังไม่เกิดเลยเนี่ย เอาดีมาก โอ้โห เสียงอะไรมันดังวะ
แอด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 อะ
สายพานไม่ร่องมันกินลึกเหลือเกิน
สายพานเลยตั้งไม่ได้สูง
สายพานนั่นเลย แต่ที่ผมแนะนำคือมันไม่พอจริงเพราะลูกมันเล็กมากครับ มันมีปัญหาคือพอรถวิ่งไม่ออกเดี๋ยวก็เคี่ยนคันเร่งเยอะแล้วก็กินน้ำมันครับมันไม่ balance ก็เลยจะบอกกันไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวไม่นั้นมันจะกลายเป็นว่า ยิ่งวางก็ยิ่งบานปลายเดี๋ยวก็โทรขอเงินเพิ่มขอเงินเพิ่มอย่างเงี้ยครับผมอยากแบบอยู่ตรงเนี้ยต่อหน้ากันแล้วก็คุยกันเลยว่าอันไหนไม่พออันไหนอะไรยังไงเงี้ยครับผมจะได้แจ้งเลย แต่ส่วนเครื่องผมอะไรผมก็คือราคาแค่นั้นไม่มีอะไรเพิ่มครับ